วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาช้อปปิ้งของแบรนด์เนมราคาถูกกันนะคะ รวมแบบว่าหลายแบรนด์ในร้านเดียวกันเลย จะเป็นที่ไหนรอสักครู่ค่ะ ปกติแล้วนะคะ เวลาที่เราอยากจะได้ของยี่ห้อต่างๆ เราก็จะต้องไปที่ร้านร้านนั้นหรือว่าช็อปนั้น หรือไม่ก็ต้องไปที่ outlet นะคะ เพื่อที่จะซื้อของแบรนด์นั้นๆ แต่วันนี้เดี๋ยวจะพาไปร้านร้านหนึ่งค่ะ ซึ่งจะรวมเอาหลากหลายแบรนด์ไม่ว่าจะแบรนด์ทั่วไปหรือว่าแบรนด์ดังๆ อย่าง Gucci Prada Fendi Dior Nike Adidas มีหมดเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะก็คือลดราคาจากราคาเต็มเยอะมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เรามาถึงกันแล้วค่ะ ร้านที่นุชพูดถึงนั่นก็คือร้าน ที เค Maxx นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นร้านที่ขายของแบรนด์เนมหลากหลายนะคะ แล้วก็มีสาขาทั่วอังกฤษหลายสาขาเลย ใครอยู่ใกล้สาขาไหนก็ลองแวะไปดูกันได้ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปนะคะ ช่วงนี้ล็อกดาวน์โควิดเนาะ ซึ่งแต่ละพื้นที่ก็จะล็อกดาวน์หลากหลายระดับต่างกันนะคะ ถ้าพื้นที่ไหนที่มีความเสี่ยงสูงร้านก็อาจจะปิด เพราะฉะนั้นเช็คกันให้ดีๆก่อนที่จะไปเนาะ ร้าน ที เค Maxx เป็นร้านขายของแท้นะคะ แต่ว่าจะรวมเอาหลากหลายแบรนด์มาอยู่ที่นี่ และสินค้าส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นสินค้า clearance หรือว่าเป็นสินค้าที่เขาลดล้างสต็อกมาจากช็อปต่างๆนะคะ ซึ่งบางอย่างก็อาจจะเป็นแบบว่าแฟชั่นคอลเลคชันเก่ามั่ง หรือว่าของที่เขาขายไม่ออกจากช็อปมั่งนะคะ นี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ของที่ร้าน ที เค Maxx จะลดราคาค่อนข้างที่จะเยอะกว่าที่อื่นเนาะ ซึ่งนอกจากจะรวมเอาแบรนด์ต่างๆมาอยู่ด้วยกันแล้วสินค้าที่ขายก็จะมีทั้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าของใช้ในบ้านของใช้ส่วนตัว แล้วก็จะมีขนมนมเนยด้วยนะคะ และอย่างที่ได้บอกกันไว้ว่าสินค้าส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นของ clearance มาจากร้านต่างๆ เพราะฉะนั้นก็คือไม่สามารถที่จะระบุได้ว่า เอ้ย วันนี้ฉันไปร้าน ที เค Maxx ฉันอยากจะได้กระเป๋ายี่ห้อนี้สีนี้ รองเท้าไซส์นี้แบบนี้ คือมันไม่สามารถที่จะระบุได้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า ร้านสาขาที่เราไปนี่เขาจะมีอะไรมาขายอะไรมาลง แล้วมันจะมีอะไรเหลือมาถึงเราบ้างนะคะ เพราะว่าคือค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมของเอ่อสาวๆในอังกฤษกันนะคะ ว่าใครอยากได้แบรนด์เนมราคาถูกก็จะรู้กันว่าไปที่นี่ก็จะได้แบบว่าเลือกหรือซื้อหาหลายแบรนด์ในร้านเดียวกันเลยนะคะ ว่าแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ที เค Maxx สาขานี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ โซนนี้อยู่ใกล้ประตูสุด เป็นส่วนของน้ำหอมยี่ห้อต่างๆนะคะ หลากหลายยี่ห้อแล้วก็ลดราคาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย เดี๋ยวจะลงรูปยั่วๆให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบจุใจกันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่เป็นคอช้อปปิ้งแล้วก็ชอบของถูกอย่าลืมแวะไปดูสาขาใกล้บ้านนะคะ หรือว่าใครที่มีโอกาสได้มาอังกฤษนี่ก็ ลองแวะไปดูที่ร้าน ที เค Maxx นะคะ เผื่อว่าจะได้ของดีราคาถูกติดไม้ติดมือกันไปคนละชิ้นสองชิ้น แต่ถ้าเป็นพวกเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้านี่ก็คือต้องทำใจกันนิดนึงนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าเป็นสินค้า clearance เนาะ ก็คือเป็นสินค้าที่ลดล้างสต็อกที่เขาไม่สามารถเอ่อขายออกจากช็อปนะคะ เขาก็จะลงเอาไว้ที่นี่ เพราะฉะนั้นก็คือหลายอย่างก็จะมีตำหนิเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ ก็จะมีความเก่ามีความขี้ฝุ่นเกาะนิดนึงนะคะ ก็คือจะเป็นสินค้าใหม่ที่ไม่ใหม่นะคะ <laughs> เป็น เป็นสินค้าใหม่ที่ยังไม่ได้โดนขาย แต่ว่าอาจจะโดนหลากหลายคนสัมผัสผ่านมือมาแล้วอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ก็คือต้องทำใจยอมรับกันนะคะ ฟังกันไปดูกันไปนะคะ ตอนนี้อยู่ที่หมวดหมู่ของกระเป๋านะคะ ซึ่งก็หลากหลายเลย อ่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ยี่ห้อที่อยู่ในโซนยุโรปนะคะ อันนี้ของ ดี เค เอ็น วาย เนาะ แล้วก็มีของโค้ชด้วย อันนี้เป็นกระเป๋าเป้น่ารักน่ารักนะคะ ราคาเต็มเท่าไหร่เอ่ย ถามว่าลดจากป้ายเยอะไหม ลดเยอะนะคะ แต่ว่าถามว่าแพงไหม มันก็ยังแพงอยู่ดีเนาะ อย่างใบนี้ โค้ชใบนี้จากราคาเต็ม เอ่อ สามร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์นะคะ ก็ลดเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ถามว่าลดเยอะไหม ก็ลดเยอะ แต่ถ้า ถ้ามาคิดเป็นจำนวนเงินนี่ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ปอนด์ โอ้ ก็หลายตังค์อยู่นะคะ ซึ่งสินค้าที่มีราคาสูงๆนะคะ เขาก็จะมีการติดสัญญาณการขโมยเกือบทุกชิ้นนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่จะเอาออกได้ก็คือจะเป็นแคชเชียร์เท่านั้นนะคะ ถ้าใครที่ไม่เอาออกเวลาเดินผ่านประตูสัญญาณตัวนี้มันก็จะดังนะคะ คุยไปเมาไปเรายังไปไม่ถึงไหนกันเลยนะคะเนี่ยตอนนี้ก็ยังอยู่ในโซนของกระเป๋าอยู่เลย เพราะว่าของสาขานี้คือมันเป็นสาขาในลอนดอนนะคะ ก็เลยของค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะ ซึ่งมาแต่ละรอบนี่ของจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเพื่อนๆไปแล้วเจอของที่ถูกใจหรือว่าคิดว่าโอเคฉันชอบแล้วคือแนะนำให้ซื้อเลยนะคะ เพราะว่าถ้าคุณมาอีกรอบใหม่ไม่ว่าจะเป็นมาพรุ่งนี้มาอาทิตย์หน้าหรือเดือนหน้าของมันจะไม่เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งของบางอย่างอาจจะมีแค่เฉพาะในสาขานั้นเท่านั้นนะคะ แต่ของบางอย่างถ้าเขามีแบบว่าจำนวนเยอะๆปริมาณเยอะๆก็อาจจะมีลงที่สาขาอื่นด้วยนะคะ แต่อย่างสาขาในเมืองอย่างในลอนดอนนี่ก็คือถึงเขาจะลงของเยอะแต่ก็คนที่มาจับจ่ายใช้สอยมาซื้อแต่ละวันนี่ก็เยอะเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นคือโอกาสที่เรามาครั้งหน้าแล้วจะเจอสินค้าตัวเดิม ตัวเดิมแบบเดิมโอกาสก็จะน้อยมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าถูกใจก็ให้สอยกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆลองมาทายราคากระเป๋าโค้ชใบนี้ดูนะคะ ว่าราคาเต็มเท่าไหร่ราคาที่เขาลดแล้วเหลือเท่าไหร่ รับรองว่าตกใจทั้งราคาเต็มแล้วก็ราคาลดกันเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ราคาเต็มอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ปอนด์นะคะ ลดแล้วเหลืออยู่ สองร้อย สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ปอนด์ลดไป สี่ร้อย ปอนด์เลยนะคะ เยอะมากๆ แต่ถามว่าก็ยังเหลือเยอะอยู่นะ สองร้อยสี่สิบเก้า ปอนด์แพงอยู่เหมือนกันนะคะ โอเค ออกจากโซนกระเป๋านะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่โซนของแว่นตาสวยๆนะคะ ซึ่งก็ต้องเลือกกันดีๆนะคะ เพราะว่าอย่างแว่นตาเนี่ยอาจจะมีรอยขีดข่วนเนาะ เพราะว่าแต่ละวันนี่มีคนมาเลือกรื้อซื้อหา แล้วก็มาลองกันในหลากหลายคน เพราะอย่างเสื้อผ้าถ้ามีรอยมีคราบเรายังสามารถซักออกได้ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างแว่นตานี่ก็อาจจะต้องแบบว่าดูกันเยอะนิดนึง เพราะถ้ามีรอยขีดข่วนนี่มันไม่สามารถที่จะเช็ดออกได้ เพราะว่าสินค้าที่เห็นนี่ก็คือเป็นสินค้าที่เขาขายเลย ไม่ใช่แค่ตัวโชว์เหมือนในช็อปในร้านนะคะ ที่ถ้าเป็นตามช็อปทั่วไปเนาะ ที่แบรนด์ดังๆ เขาก็จะมีตัวโชว์เอาไว้ให้ลูกค้าได้ลองใส่ลอง test ลองอะไรข้างหน้าร้าน แล้วพอลูกค้าตัดสินใจที่จะซื้อพนักงานเขาก็จะไปหยิบตัวใหม่สินค้าอันใหม่ของใหม่หลังร้านเอามาให้ลูกค้าอันนั้นคือตามช็อปเนาะ แต่ว่าที่ ที เค Maxx คือโชว์ตัวไหน พอเราจะเอาก็คือหยิบตัวนั้นแล้วก็ไปไปจ่ายตังค์ที่แคชเชียร์ก็คือเป็นสินค้าอันนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือวันหนึ่งก็ไม่รู้ว่ากี่คนจับกี่คนลองเนาะ ถ้าเราจะซื้อเราต้องสังเกตข้อตำหนิหรือว่าร่องรอยต่างๆดีๆนะคะ ว่าเอ้ยรอยขีดข่วนอันเนี้ยซื้อไปใช้แล้วมันจะโอเคไหม เพราะว่าถามว่าถึงจะลดราคาเยอะแต่ว่าก็ยังเป็นจำนวนเงินที่เอ่อเยอะพอสมควรเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือสังเกตรอยตำหนิอะไรต่างๆดีๆนะคะ บางอย่างมันสามารถเอ่อซักออกได้อย่างเสื้อผ้า แต่บางอย่างคือมันไม่สามารถที่จะลบหรือว่าทำความสะอาดออกได้ อันนั้นคือต้องสังเกตกันก่อนซื้อนะคะ โอเค มาดูกันต่อที่เข็มขัดนะคะ แอบมี belt bag ปนมาด้วย มารอบก่อนไม่เห็นนะคะ อันนี้เป็น belt bag ของ เอ็ม เค เนาะ คาดอกคาดเอว เป็นเข็มขัดก็ได้ เป็นเอ่อกระเป๋าก็ได้ ลดเยอะเหมือนกันนะคะ ดี เค เอ็น วาย ก็มีหลากหลายแบรนด์นะคะ รวมๆกันแล้วแต่ว่าใครจะรื้อเจออะไรเนาะ เรียกได้ว่าเข้ามาที่เดียวนี่คือได้ช็อปได้รื้อกันหลายๆแบรนด์นะคะ ก็ถือว่าคุ้ม เพราะฉะนั้นก็คือคนก็ค่อนข้างที่จะให้ความสนใจแล้วก็มาซื้อของที่ ที เค Maxx ค่อนข้างจะเยอะนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้คือใกล้คริสต์มาสกับ New Year แล้วเนาะ ผู้คนก็จะพยายามมองหาของขวัญของฝากนะคะ ถึงแม้ช่วงนี้จะล็อกดาวน์แล้วก็มีการเอ่อจำกัดคนที่เข้ามาในร้านนะคะ หนึ่งคนออก หนึ่งคนเข้าอะไรอย่างนี้ เพื่อที่ว่าข้างในร้านจะได้ไม่ผู้คนพลุกพล่านเยอะเกินไป แต่ว่าก็ถือว่าคนก็ยังทยอยกันมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าก็เตรียมของขวัญให้กับครอบครัวญาติพี่น้องกันนะคะ เพราะว่าทางฝั่งยุโรปคือฝรั่งเขาค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับเอ่อเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ New Year มากๆเลยนะคะ ถ้าเป็นช่วงก่อนโควิดนะคะ คือเรียกว่าแน่นเอียดกันทุกร้านเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนจะออกมาจับจ่ายใช้สอยหาซื้อของขวัญของฝากกันแบบว่าแทบจะเหมือนงานกาชาดอะไรประมาณนั้นนะคะ ถ้าเทียบกับที่ไทยคือเหมือนงานกาชาดเลยนะ อย่างกับเขาแจกฟรีอะไรอย่างงี้ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือยังถือว่าคนบางนะคะ แต่ว่าก็ยังมีมาเรื่อยๆนะคะ ก็คือไม่พลุกพล่านมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเดินดูของกันต่อ ตอนนี้เดินมาจนถึงโซนสินค้าของสุภาพบุรุษนะคะ ของคุณผู้ชายทั้งหลายแหล่เนาะ อันนี้จะเป็นหมวกแก๊ปนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นกระเป๋าเป้ เอ่อ เป็นเป้เดินทางเดินเขาอะไรอย่างงี้ของ อันนี้จะเป็นในสไตล์ของผู้ชาย ก็จะออกแนวแบบว่าสปอร์ตนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเดินดูของกันไปเรื่อยๆนะคะ เป้าหมายของเราก็คือเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนโซนรองเท้านะคะ อันนี้ถึงแล้วนะคะ โซนรองเท้านี่เขาจะจัด เอ่อ เรียงวางตามเบอร์ หรือว่าขนาดของรองเท้านะคะ ซึ่งก็จะเป็นเบอร์ ยู เค ไซส์นะคะ เป็นเบอร์ของคนอังกฤษเนาะ อันนี้เบอร์สี่ถึงเบอร์สี่ครึ่งนะคะ ก็คือก็จะรวมทุกแบรนด์ทุกแบบนะคะ ใน เอ่อ ที่เป็นไซส์เดียวกันนะคะ วางในชั้นเดียวกัน ก็จะสะดวกในการ เอ่อ เลือกรื้อซื้อหานิดนึงเนาะ ใครใส่รองเท้าเบอร์ไหนก็ไปที่ เอ่อ ล็อกนั้นชั้นนั้นดูเลือกรื้อได้เลยนะคะ เพียงแต่ว่าคือแต่ละเบอร์เนี่ยมันก็จะมีรองเท้าแล้วก็แบบเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ เพราะมันจะคละๆกันอยู่เนาะ บางทีแบบว่าเราไปเห็นรองเท้าเบอร์อื่นแล้วชอบ เอ้ยอยากได้รองเท้าแบบนี้ ลายนี้สีนี้ แต่ว่าไปหาดูที่เป็นไซส์ของตัวเองอาจจะไม่มีก็ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องทำใจกันนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นคือมันระบุไม่ได้เลยว่า เอ้ย คุณอยากจะได้แบบไหนไซส์ไหนต้องไป ไปเดินดูว่าร้านนั้นวันนั้นเขามีแบบไหนมาให้เราได้เลือกมั่งนะคะ แต่ว่าก็จะมีบ่อยนะคะที่แบบว่ารองเท้าที่เขาโละมาเป็นแบบเดียวกัน แล้วก็มีหลายๆเบอร์ หลายๆ หลายๆไซส์ เออ ให้เราได้เลือก แต่ว่านั้นคือก็นานๆทีเนาะ แต่ถ้าเป็นของแบบว่าเป็นคอลเลกชันที่สวยๆ แบบที่สวยๆน่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเหลือมาอย่างละคู่ สองคู่ เอ่อ มี มีไม่กี่เบอร์ให้เราเลือกแค่นั้นเอง อย่างอันนี้นะคะ คู่นี้คือสวยมาก อืม ถูกใจนะคะ อันนี้คือเป็น เป็นสไตล์ที่ชอบ แต่บังเอิญว่าก็ไม่มีไซส์ <laughs> เพราะว่าปกติจะเป็นคนใส่ เอ่อ ถ้าเป็น ยู เค ไซส์ก็คือจะใส่เบอร์สาม หรือไม่ก็เบอร์ สามจุดห้า นะคะ ถ้าเป็น เอ่อ เบอร์ไทยก็คือจะประมาณเบอร์ สามสิบห้า หรือว่า สามสิบหก นะคะ ก็ต้องกัดฟันเดินหนีนะคะ ถ้าไปเจอแบบที่ชอบแต่ไม่มีไซส์เรา เพราะมันมันไม่สามารถจะเรียกพนักงานมาถามได้ว่าเอ้ย you มีแบบนี้ไซส์นี้ไหม คือเขาไม่มีนะคะ เขามีแค่ที่โชว์นี่แหละ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของเสื้อผ้านะคะ น่าจะเป็นของเด็กและออกแนวแบบว่าสปอร์ตนิดนึงนะคะ มีหมดนะคะ ทั้งแบรนด์ที่เป็นแบบว่าแบรนด์แฟชั่น หรือว่าแบรนด์ที่เป็นแนวสปอร์ตสปอร์ตเนาะเขาก็จะจัดเรียงเหมือนเอ่อตามร้านขายเสื้อผ้าทั่วๆไปนะคะ ก็คือจะแยกเป็นประเภทนะคะ อย่างอันนี้ถ้าเป็น T-shirt ก็จะเป็น T-shirt ทั้งราวนะคะ แล้วเขาก็จะแยกเป็นเอ่อตามไซส์นะคะ ถ้าสมมุติอันนี้เออเบอร์สิบเบอร์สิบสองอย่างนี้ก็จะคือเป็นไซส์เดียวกันทั้งราว แต่ว่าถ้าจะเป็นแบรนด์ไหนคืออันนี้คุณต้องไปเลือกรื้อกันเองนะคะ เพราะว่าเขาจะแขวนสลับสลับกันนะคะ เพียงแต่ว่าเป็นหมวดหมู่เดียวกันแล้วก็เป็นเอ่อไซส์เดียวกันแค่นั้นเองนะคะ มาถึงในส่วนของเครื่องประดับนะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะสวยๆทั้งนั้นเลย แล้วก็หลากหลายแบรนด์เหมือนกัน ส่วนลดนี่ก็คือไม่ใช่แค่ป้ายแดง อันนี้คือป้ายเหลืองนะคะ ก็คือลดเยอะกว่าป้ายแดงนะคะ และในส่วนของจิวเวลรี่นี่น่าจะมีตำหนิน้อยที่สุดนะคะ หรือว่าบางชิ้นเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่มีตำหนิเลยด้วยซ้ำเพราะว่าคือถ้าจะดูชิ้นไหนก็ต้องให้พนักงานหยิบมาให้ดู เพราะว่าเขาอยู่ในตู้เนาะ เพราะว่าจิวเวลรี่ค่อนข้างจะชิ้นเล็กแล้วก็ราคาสูง เพราะฉะนั้นรอยตำหนิต่างๆเนี่ยก็คืออาจจะมีน้อยกว่าพวกเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าที่ลูกค้าสามารถจะหยิบจับเอามาลองได้เองนะคะ หรือว่าจิวเวลรี่บางชิ้นนี่ก็อาจจะแบบว่าใหม่กริบไม่มีรอยตำหนิเลยก็มีนะคะ ดูกันมาถึงตรงนี้ไม่แน่ใจว่าโดนใจคอแบรนด์เนมกันบ้างหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างสินค้าคร่าวๆของเออสาขาหนึ่งของร้าน ที เค Maxx นะคะ ว่าร้าน ที เค Maxx เนี่ยเขามีอะไรขายอะไรยังไงบ้างนะคะสำหรับใครที่เป็นคอแบรนด์เนมอยากได้ของแบรนด์เนมแท้ราคาถูกและไม่มายกับตำหนิต่างๆ ร้าน ที เค Maxx ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่อยากจะแนะนำนะคะ เผื่อว่าจะมีอะไรที่ถูกใจกลับติดไม้ติดมือสักชิ้นสองชิ้นนะคะ แล้ววันนี้นะคะช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้อะไรกันมามั่ง อันนี้เป็นของแฟนนะคะ แฟนได้มาสามชิ้น เป็นเสื้อหนึ่งตัวของเอ่อ Vivienne Westwood นะคะ เขาบอกไว้แล้วว่าเขาอยากได้เสื้อของ Vivienne สักตัวนะคะ เก่งมากไม่รู้ไปหามาได้ยังไง ไม่รู้ไปรื้อเจอได้ยังไง เพราะว่าคือไซส์เขาค่อนข้างจะใหญ่เนาะเขาเป็นไซส์ฝรั่ง แล้วก็กางเกงหนึ่งตัวนะคะ อันนี้เป็นเสื้อแขนยาวของ Lacoste นะคะ ลดจากป้ายเยอะมากๆ ราคาเต็ม หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์นะคะ เขาซื้อมาราคา สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า ปอนด์ก็ถือว่าลดเยอะโอเคนะคะ เป็นของขวัญคริสต์มาสให้ตัวเองเขาว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะอย่างที่บอกนะคะ ถึงแม้ว่าจะลดเยอะจากราคาเต็ม แต่ว่าก็ยังหลายตังค์อยู่นะคะ ทีนี้มาดูของนุชมั่งค่ะ นุชได้น้ำหอมของ Burberry มาหนึ่งขวด แล้วก็ของ Prada มาอีกหนึ่งขวดนะคะ ก็ติดไม้ติดมือคนละนิดหน่อยกลับบ้านนะคะ คลิปนี้คงต้องจบการช้อปปิ้งเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ